อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ก็วันนี้มาแปลกหน่อยนะคะ <laughs> พอดีเพิ่งละหมาดเสร็จ แล้วของก็เพิ่งมาถึงนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่นะคะ 1 2 3นะคะ 3 กล่องใหญ่ๆนะคะ จากพิมรี่พายนะคะ ในกล่องนี้นะคะ เดี๋ยวจะมา unbox กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าในกล่องนี้นะคะ ก็จะมีของที่เรา ที่ชานะคะ แล้วก็แอดมินทัศน์นะคะ เราจะทำแจกในกลุ่มของอร่อยๆนะคะ ที่ว่ากันต่อนะคะ เราจะแจกกันต่อค่ะ กลุ่มเรา จะมีแจกกันเรื่อยๆแบบนี้นะคะ <laughs> เห็นไหมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมาเปิดว่าในกล่องเนี่ยที่ชาสั่งเนี่ยนะคะ ที่จะสั่งมาเพื่อคนในกลุ่มของอร่อยเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ มีของชาด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกัน เห็นไหมอะ อาจจะแบบ <laughs> มาแปลกหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวรอละหมาดอีชาเลยนะคะ นี่นะคะ กล่องแรกนะคะ ดูซิมีอะไรนะคะ ขออนุญาตเทไปก่อนนะจ๊ะ อ๋อ อันนี้นะคะ อันนี้แจกให้คนในกลุ่มเลยจ้า เป็นกระเช้านะคะ นี่สวยมาก นี่จุกจุกจ้าจุกจุกนะคะ กระเช้าสวยงามมากนะคะ นี่ดูนะคะ เป็นกระเช้า ขออนุญาตแกะออกนิดนึงเนาะ จะได้เห็นกัน โอ้ยสวยมาก นี่เลิศ เลิศไหม ชิ้นที่หนึ่งนะคะ อันนี้เตรียมแจกนะคะ Admincha และแอดมินทัศน์นะคะ จะทำแจกกันอีกแล้ว เดี๋ยวคอยตามนะ ว่าเราจะมีกฎกติกายังไงง่ายๆ จุกๆกันอีกแล้วนะคะ ไปชิ้นต่อไปค่ะ กล่องที่สองนะคะ มีผู้ช่วยด้วยข้างล่างนะคะ กล่องที่สองนะคะ ตาดา อันนี้สอง กระเช้าแบรนด์ค่ะ สวยสวยนะคะ นี่ค่ะ แจกให้กับสมาชิกในกลุ่มนะคะ ไปต่อไปเลยค่ะ กล่องที่3นะคะไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่า ลงมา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  ผู้ช่วยเยอะนะคะ แมวแมวทั้งหลาย เราแจกให้สมาชิกเราแบบนี้กันเรื่อยๆนะคะ ชืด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  อันนี้ของแอดนะคะ เขาเรียกอะไรนะ หมอนขิดนะ โบราณมาก นี่นะคะ อ้ายน่ารัก นี่เป็นถ้วยน่ารักมากนะคะ แจกค่ะแจก อ่ะ มี2ชิ้นนะคะ มี2ชิ้น ตอนนี้แกะดูให้หมดเนาะ อ้อย สีคล้ายกันไหมอะ เหมือนกัน อันนี้แจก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 ค่ะ ไปกันต่อค่ะ อันนี้ก็แจกค่ะ เป็นช็อกโกแลตนะคะ นี่ นี่ค่ะ แจก แจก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  เป็นช็อกโกแลตนะคะ อยู่ในขวดแบบนี้ น่ากินมาก ต่อค่ะต่อ อันนี้ของแอดนะคะ เป็นลิปมัน อันนี้ของลูก นี่ ช็อกโกแลตอีกแล้ว แจกค่ะ แจกแจกแจก นี่นะคะ อันนี้สั่งมาใช้เองนะคะ เป็นผง อันนี้เป็นเจลแอลกอฮอล์ใช้เอง อ๋อ อันนี้ก็แจกนะคะ อันนี้น่ารักมากเลย อันนี้รู้สึกจะเป็นหมอนผ้าห่มนะคะน่ารักมากเลย ขอนี้ไม่แกะแล้วเนาะ แล้วก็ ของเด็กเล่นนะคะอันนี้ก็จะแจกเหมือนกันนะคะเป็นของเด็กเล่นแบบสุ่มนะคะ นี่นะคะ แจกค่ะแจก ต่อค่ะต่อนะคะ เอาเป็นด้วยก่อน อันนี้เป็นน้ำแล้วนะคะ น่าจะหมดแล้วอ่ะ อันนี้ก็ของแอดนะคะ มีผ้าถุงด้วย อันนี้เป็นขนม และที่พลาดไม่ได้นะคะ ชาติแมวที่แท้ทรูก็จะต้องมีทรายแมวนะคะมีคนเดินไปเดินมาแล้วหนึ่ง ซึ่งจะบอกว่าทรายแมวถูกมาก เป็นทรายแมวแบบเต้าหู้นะนี่ ปกติทรายแมวเต้าหู้แพงนะแต่ไม่แน่ใจว่านี่แต่รู้ว่าถูกนะ แล้วก็เป็นอาหารแมวแล้วก็เป็นขนมแล้วนะคะ นี่นะคะ จัดไปครบแล้วนะคะเดี๋ยวไว้รอติดตามนะคะว่า เราจะจัดกิจกรรมแจกยังไงต่อแต่แจกแน่นอนดีไม่อยากจะเป็นวันเด็กนี้นะคะยังไงฝากติดตามด้วยนะคะร้อนมากเลยตอนนี้ไฟไลฟ์สด โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าใครร้านไหนสนใจอยากจะมาร่วมกับเราอีกนะคะก็ทักมาได้เลยนะคะสลามอะลัยกุม